ฝากถึงพวกชอบยืมเงินแล้วไม่คืนแต่สันดานชอบแถนั่งแถนอนแถแถสีข้างถลอกบอกไว้ตรงนี้เลย อย่าใจอ่อนให้ใครยืมเงินคือจบตัดปัญหาไม่เสียเงินไม่เสียใจไม่เสียเพื่อน ใช้ชีวิตให้พอเพียงไม่มีเงินก็ทำงานแลกไม่ใช่ยืม อย่ายืมแล้วไม่คืนหรือคืนไม่ตรงตามกำหนดทำให้ผู้มีพระคุณเดือดร้อน 1. ไม่มีเงินกินข้าวแนะนำมากินข้าวบ้าน AcharnCho ไปกินตามวัดตามโรงเจ หรือไปยืนรอข้าวกล่องแถวสนามหลวง มีคนไปแจกทุกวันวันละหลายมื้อ 2. ไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถแนะนำปล่อยให้เขามาเอาไปแล้วครั้งหน้าเงินไม่พอผ่อนอย่าสะเอะไปเอามาอีก 3. ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกแนะนำลาออกไปเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนรัฐบาลที่เขาให้เรียนฟรี 4. ไม่มีค่าไฟแนะนำจุดตะเกียงจุดเทียนหุงข้าวทำกับข้าวใช้เตาถ่าน 5. ไม่มีค่าน้ำแนะนำไปตักน้ำตามลำธารน้ำในลำคลอง ลองทำดูตัดทุกอย่างไปใช้แรงงานแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่าขอยืมอย่าขอทาน ก่อนจะขอความช่วยเหลือผู้อื่น ลองยืนด้วยลำแข้งตัวเองก่อน ถ้ายังมีบ้านมีรถมีข้าวกินมีน้ำมีไฟใช้ แสดงว่าชีวิตยังไม่ลำบากแบบสุดๆ เพราะคุณยังไม่ได้เป็นคนเร่ร่อน ตัวคุณเดือดร้อนอย่าพาคนอื่นเดือดร้อนไปกับคุณด้วยจะลงนรกก็ลงไปคนเดียวอย่าดึงผู้อื่นลงไป ไม่อย่างนั้นคุณจะยิ่งตกนรกขุมลึกกว่าที่เป็นอยู่